ทำมาหากินโดย สบู่วิพาดา 3 สูตรในกล่องเดียว ยาสีฟันวันเดอร์สไมล์เสริมความมั่นใจทุกรอยยิ้ม
มามามา รางวัลใหญ่มาแล้ว เลขที่ออกได้แก่ ฮ่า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  ใครถูกยินดีด้วยจ้า
ถูกแล้วถูกนี่ฮ่าฮ่าฮ่า ถูกแล้วถูกแล้ว
อะไรกันอะไรกัน
ก็ถูกหวยสิคะ
อ้าวถูกหวย
ดี
ก็ได้ตังค์อะสิดีเลยคุณแม่ทวงหนี้เลย
เอามาใช้หนี้เลยมาใช้หนี้เลยมาใช้หนี้กันเลย
คุณแม่
โอ้โหเลขที่ออก
แหม
โอ้โห
นี่อะไรนี่อะไรนี่อะไร
อ้าวที่ยืมคุณแม่ไปอ่ะ150,000
แต่นะนี่รางวัลที่5 2ใบมันแค่40,000ขอทำทุนก่อนได้ไหมล่ะ
ถ้าจะไม่ให้วันนี้ไม่เป็นไรคุณแม่ขอดอก50นะ
ร้อยละ50นี่ยะ
ขอดอก50นะ
ร้อยละ50
เอาไงดีแก
โอ้คุณแม่เอาดอกขนาดนี้ฆ่ากันเลยดีกว่า
มีไหมจ๊ะเธอสองคนอ่ะดอกอะมีคุณแม่ไหมจ๊ะ
แหมที่เวลาจะยืมเราเสียงอ่อนเสียงหวานแต่พอจะขอมาขอทวงแหมเอาไปทำทุนปัดโถเอ้ยเปิดรายการก่อนไหมล่ะ
ดีกว่า
เงินอยู่ข้างหน้าแน่ๆคุณผู้ชมมาแล้วสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
ผู้หญิงทำมาหากิน บางครั้งเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นเนี่ยเราก็เจ็บแป๊บๆนะ
เหมือนแขกรับเชิญของเราคุณผู้ชมค่ะจริง ๆ แล้วเนี่ยการเป็นหนี้น่ะเป็นสิ่งที่มีทุกข์เนาะ แขกรับเชิญของเราเคยเป็นหนี้นอกระบบค่ะบอกเลยว่าทุกวันนี้ผ่านมาได้ถือว่าเพราะลอตเตอรี่รางวัลที่ 5 เหมือนที่ถูกเมื่อสักครู่นี้
ที่เราจำลองมาสักครู่
ถูก2ใบได้เท่าไหร่คะ
40,000 ใบละ 20,000
ก็ปันส่วนหนึ่งเนี่ยไปใช้หนี้เอาไปใช้หนี้ก่อนแล้วก็ปันส่วนหนึ่งเนี่ยที่เหลือน้อยนิดเนี่ยเอาส่วนน้อยส่วนเยอะใช้หนี้ส่วนน้อยเนี่ยเอามาเป็นทุน
มาเปิดร้าน
มาเปิดร้านขายข้าวขายของวันนี้นำอาหารมาให้พวกเราดูถึงรายการเลยขอต้อนรับเจ๊เค้กค่ะจากร้านยำแหลกพร้อมจากสระบุรีค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
สวัสดีค่ะ ยังวัยรุ่นอยู่เลยเค้ก
แนะนำเมนูก่อนมันเยอะแยะไปหมดเลย
เยอะมากเลย
มีกี่เมนูเค้กขา
ถ้าพวกนี้จะเป็นเมนู 50 บาทนะคะก็จะมีสเต็กแซลมอนมีข้าวไก่กรอบราดซอสน้ำปลาข้าวหน้าปลานาเบสึแล้วก็สเต็กหมูยำแซลมอนให้อย่างนี้เลยนะคะ50 บาทแล้วก็อันนี้ข้าวหน้าปลาซาบะค่ะหน้าปลาแซลมอนแล้วก็ถุงทองทอดอันนี้ยำรวมค่ะแล้วก็อันนี้ท้องปลาแซลมอนทอดกุ้งอบวุ้นเส้นแล้วก็เมนูยอดฮิตเลยค่ะของที่ร้านก็จะเป็นอันนี้ค่ะข้าวห่อใบบัวค่ะพวกอาม่าอีในตลาดชอบมากแล้วก็อันนี้จะเป็นทอดมันกุ้งค่ะแล้วก็ ถุงทองรวมทอดปูจ๋าค่ะ
อันที่อยู่ในกล่องเนี่ยจะ 50 บาท
ใช่ค่ะ50 บาท
แล้วที่ไปที่ร้านบอกว่า 20 อะไรคือ
เนี่ยอันนี้พี่เขาอยากรู้มากเลย
20 ไหน
ถ้าเป็น 20 บาทก็เนี่ยค่ะ จะเป็นข้าวหน้าแซลมอนเทริยากิหน้าสเต็กหมู แล้วก็เนี่ยค่ะที่เป็นจานส้มทั้งหมด
นี่
20 บาท
นี่ออกรายการใช่ไหมเลยทำให้เยอะ
ไม่ค่ะ ขายอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ จริงๆค่ะ
แล้วเราได้กำไรไหมอะ
ถามว่าได้กำไรไหมขายของทุกอย่างมีกำไรอยู่แล้วค่ะแต่ของเค้กเนี่ยเค้กจะเน้นเอาทุกส่วนมาทำประโยชน์ให้มากที่สุด อย่างเช่นกุ้งอย่างเงี้ยค่ะ กุ้งเนี่ยแกะออกมาปุ๊บคนอื่นเขาทิ้งหัวใช่ไหมคะแต่ของเค้กอะเค้กจะเอาหัวกุ้งอะค่ะ ไปทอดกรอบไม่ได้เป็นคางกุ้งนะคะ เป็นทอดกรอบเลยอะค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ขายได้อีก
ใช่ค่ะ และอย่างปลาแซลมอนอย่างเงี้ยค่ะ ที่มันเป็นตัวนะคะ หัวเนี่ยเค้กก็ตัดเอาไปทำต้มยำบ้างเอาไปทำหัวแซลมอนต้มซีอิ๊วบ้างใช่ค่ะส่วนท้องอย่างที่บอกอะค่ะเมนูเด็ดที่ร้านเป็นทอดกรอบราดซอสน้ำปลา
คนชอบเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เนี่ยดูดิ
แล้วจะขายดีมาก
ที่ร้านเนี่ยใช้ของดีๆ และขายไม่แพงเพราะมีสโลแกนของร้านด้วย
ใช่
สโลแกนร้านว่าอะไร
ขาดทุนไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ค่ะ
อันนี้พูดออก tv นะแต่ถ้าอยู่ในตลาดพูดว่า
พูดเลยจ้ะ
บอกทำยังไงก็ได้อะมาเถอะ
ชัดเจนชัดเจน
แซลมอนต้องใช้แซลมอนอย่างดีเลย
ใช่ค่ะซื้อยกตัวค่ะเพราะว่าแซลมอน freeze กับแซลมอนยกตัวถ้าเกิดคนทานไม่เป็นอ่ะไม่รู้อยู่แล้วแต่ส่วนใหญ่อ่ะของเค้กอ่ะเค้กจะได้เป็นลูกค้าเป็นพวกคุณหมอแล้วก็แบบพวกคุณครูอะค่ะตอนนี้หากินกับโรงค่ะโรงเรียนโรงพักโรงพยาบาล
หากินกับโรง
จะเป็นแบบนั้นเลยเพราะว่าคุณหมอเนี่ยจะมีคุณหมอท่านหนึ่งอะค่ะคุณหมอฟันประจำที่สระบุรีอะเขาจะสั่งแซลมอนดองบอนชอน
นี่
กุ้งดอง
แม่โชว์ได้ไหม
นี่อันนี้ใช่ไหมคะเค้กขา
ทำไมต้องใช้คำว่าดองบัญชร
ของหนูจะใช้เป็นพริกโคชูจังอะค่ะดองแบบเกาหลีเลยค่ะกึ่งญี่ปุ่นอะค่ะ
จริงไหมที่เขาบอกว่าเอาเงินที่ถูกหวยมาลงทุนร้าน
ถามว่าจริงไหมจริงค่ะก่อนหน้านี้เคยเปิดร้านเกมอะค่ะแล้วทีเนี้ยด้วยความที่ว่าเศรษฐกิจมันซบเซาอะค่ะแล้วเราก็กู้กู้กู้มาตลอดเลยจนแบบมันทบต้นทบดอกจนมันไม่ไหวแล้วอะค่ะพอวันนั้นอะถูกหวยซ้ำกับเรื่องของเรื่องคือหนูอะใส่สร้อยที่แบบเหมือนเป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายที่พ่อให้อะค่ะแล้วแบบอยู่ที่มันหลุดหายวิ่งหาทั่วห้างฟิวเจอร์เลยนะคะหาไม่เจอ
ไม่เจอ
พอเสร็จปุ๊บพี่ข้างๆร้านนะคะเดินมาจากไหนไม่รู้อ่ะเขาก็แบบสะบัดเสื้อหนูอย่างเงี้ยเลยอ่ะตรงหน้าฟิตเนสอะค่ะรปภเห็นหมดเลยอ่ะนมหนูอ่ะหนูก็เอ้ยพี่ทำแบบนี้ได้ยังไงปรากฏว่ามันหล่นไปอะค่ะไปแอบอยู่ตรงแบบพุงอะค่ะใช่ใช่เพราะเราอ้วนมากมันไปซ่อนอยู่ตรง
ติดอยู่ในเสื้อข้างใน
ใช่ค่ะหนูก็เดี๋ยวนั้นเลยอะไปเปิดทำนายฝันเลยอะหนูวิ่งลงไปเลยไปซื้อลอตเตอรี่ก่อนหวยออกแป๊บเดียวเองอะค่ะพอขึ้นมาหนูก็เฉยๆไม่ได้สนใจอะไรพอหวยออกปุ๊บ ทุกคนแบบเฮ้ยถูกปะวะซื้อ965จริงๆค่ะจริงๆค่ะพี่บอกว่าบอกถูกหวยหรือเปล่าวะหนูบอก ไม่ถูกถูกอะไรเล่าบ้าเปล่า แหมพอนั่นปุ๊บแบบใครถูกก็จะมาชวนกินชวนขอตลอดเลยเนาะก็ไม่ได้สนใจอะไรค่ะจนแบบโยนทิ้งแล้วนะคะแฟนอะไปดึงมาตรวจแฟนบอกว่าบ้าปะเนี่ยเธอถูกรางวัลที่5หนูแบบหนูกรี๊ดเลยอะค่ะ
โยนทิ้งแล้วด้วยอะ
ใช่ค่ะจะโยนทิ้งถังขยะแล้วโชคดีวันนั้นลูกน้องไม่มา
จะมาเก็บถุงขยะไปก็
ใช่ค่ะพอเสร็จปุ๊บก็พอดูปุ๊บอ้าวถูก ก็บอกป๊ากลับบ้านกลับบ้านพูดคำเดียวเลยกลับบ้านกลับบ้านแฟนบอกจะมาไงร้านยังไม่ปิดกลับบ้านฉันจะกลับไปอยู่บ้านไม่เอาแล้วไม่อยู่นี่แล้วจะกลับไปอยู่บ้านแล้วก็พอจะกลับอะค่ะก็เคลียร์นะตอนนั้นก่อนเป็นหนี้ใครก็คือเคลียร์บ้างบางส่วนก่อนแล้วก็กลับไปเหลือเงินอยู่ 5,000 ลงทุนเลยบอกแฟนแฟนบอกว่าเธอจะลงทุนได้ไงมีเงินอยู่แค่นี้ชามมีโต๊ะมีเอาออกมาตั้งหน้าบ้านแล้วก็ทำเดี๋ยวนั้นเลยอะค่ะวันแรกหนูขายหนูลงทุนไป 3,000 หนูขายได้700
700
ใจไม่แป้วเลยเหรอ
แป้วค่ะคือแบบจากเคยจับเงินหมื่นเงินแสนเนี่ยค่ะพี่หนุ่มแหม่มแล้วพอแบบมาจับแบบ700อะวันแรกอะน้ำตาไหลกันกับแฟนอะบอกว่าป๊าไปต่อหรือพอแค่นี้ดีวะ
แล้วต่อไหมลูก
แต่โชคดีที่ว่าหนูมีลูกไงคะลูกหนูสองคนคือแบบคิดดีมากอะ
เขาพูดกันหนู
กอดม้าคิดอยู่อย่างเดียวนะ เรายังมีกันและกันนะ
โอ้โหน้อง
อายุเท่าไหร่ลูกอะ
10 ขวบกับ11 ขวบค่ะ
พูดเป็นน่ะ
พูดคำเดียวเลยบอกว่าเรายังมีกันและกันนะมันจะเกิดอะไรขึ้นแต่เรามีกันและกันพอมา
สู้ขึ้นมาเลยใจฮึดเลย
วันรุ่งขึ้นเอาใหม่ เหลืออยู่ 2,700 ใช่ไหมคะลงหมดเลยหมดหน้าตักเลยขายก็พันกว่าบาทพันกว่าบาทแต่แบบพอคนกินนะคะแล้วเขาเริ่มแบบรู้ไงคะว่าแบบเราใช้ของดีจริงๆอะค่ะเขาก็กลับมาเขาก็บอกต่อแล้วพอเสร็จปุ๊บได้กำไรครั้งแรกเลยค่ะ 1,500 เชื่อไหมคะกรี๊ดอะค่ะ คือกรี๊ดยิ่งกว่าตอนถูกหวยอีกนะคะคือแบบป้าเนี่ย
มันดีขึ้นนะลูกเนาะ
1,500ก้อนแรกของเราใช่ค่ะ
มันไปจาก700 1,500มันขึ้นมาทีละเท่านึงเท่านึงเนาะมันจนถึงวันนี้เลย
เห็นบอกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งหนึ่งที่หนูแบบ
หนูนับถือ
จริงๆค่ะ
นี่ไง
นี่ค่ะ
นี่นะขอดู
พระแม่อุมาค่ะ กับพระพิฆเนศ
จัดองค์ใหญ่เลยอ่ะจัดองค์ใหญ่เลยอ่ะ
จริงๆหนูมีใหญ่กว่านี้อีกนะ
เฮ้ยเหรอ
เกรงใจ
อันนี้หนูเกรงใจพี่แล้วใช่ไหม
แล้วลูกได้มาจากไหนอ่ะ
หนูได้มาจากอาจารย์ท่านหนึ่งอะค่ะที่นับถือแล้วแบบพอหนูแบบไปเห็นปุ๊บแบบอาจารย์บอกเนี่ยองค์เนี้ยเหมาะกับหนูร้อยเลยร้อยให้เลยใช่
แล้วหนูเคยฝันด้วย
เคยฝันค่ะคือตอนที่แบบแย่สุดๆแล้วแบบร้องไห้แบบก่อนหน้าที่ว่าจะถูกลอตเตอรี่นะคะร้องไห้จนหลับไปเลยแบบไม่ไหวแล้วกับการที่แบบว่าเขามาทวงเราอะ
ฝัน
หนูฝันว่าหนูอะไปยืนหน้าวัดแขกตรงร้านขนมปังอาม่าค่ะพอไปยืนเสร็จปุ๊บก็แบบมีพราหมณ์อะค่ะเดินออกมาจากวัดแขกแล้วก็มาบอกว่าผู้หญิงข้างในอะเรียกให้เข้าไปหนูบอก ไม่เอาไม่เข้าหนูรู้ว่าเป็นใครอะค่ะหนูบอกว่าหนูไม่เข้าเพราะหนูมีความรู้สึกว่า หนูแบบผิดกับท่านอะคือเวลาหนูแย่แล้วหนูถึงนึกถึงอะแต่พอเวลาแบบหนูดีหนูก็ ละเลงอะคืออารมณ์แบบประมาณแบบวัยรุ่นนะคะละเลงอะพอนั้นปุ๊บหนูนึกขึ้นมาได้รูปองค์นั้นนะคะ ลอยออกมาจากในวัดแขกแล้วก็บอกว่าเข้ามาเถอะลูกขอแค่เชื่อว่า แม่มีอยู่จริงแค่นั้นนะคะแล้วพอตั้งแต่นั้นมาก็คือเหมือนแบบชีวิตมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆแต่ถามว่าแบบดีแบบสบายเลยไหมมันก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นแต่
ดีขึ้น
อยู่ได้
เราต้อง ดิ้นรน
ใช่ใช่
มันอาจจะไม่ได้เหนื่อยหนักเท่าเมื่อก่อน
ตอนนี้หมดหนี้แล้วใช่ไหม
ถามว่าหมดหนี้หรือยังหนี้นอกระบบอะค่ะหมดแล้วค่ะ
หมดแล้ว
ใช้หมดแล้วแต่ก็ยังมีแบบหนี้ที่ว่าจากการซื้อขายของอะไรก่อนหน้านี้
มันก็ต้องมีบ้าง
ใช่ใช่ค่ะแต่ก็ต้องขอบคุณนะคะบรรดา <laughs> บอกนะที่นี้เลยค่ะต้องขอบคุณเลยว่าบรรดาเจ้าหนี้หลายๆคนดีกับหนูมากๆค่ะเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรก็มีเมื่อไหร่ก็มาใช้คืนอะไรอย่างเงี้ย
หนูเคลียร์ยังไงลูกหนี้
หนูก็
นอกระบบ
เคลียร์ไป
หนี้นอกระบบ
ไอ้ก้อนนอกระบบอะหนูเคลียร์ยังไงอะถึงได้จบได้
ส่วนหนึ่งก็พยายามหาทุกวิถีทางอะค่ะกับอีกอันหนึ่งก็คือที่บ้าน
ช่
วยบ้างใช่ค่ะ
จบได้
ไม่ใช่ประชนตรงนั้นอย่างเดียวนะแล้วจะดีขึ้นนะมาเจออีกวิกฤตหนึ่งโควิดใช่ไหมจะดีมาเจอโควิด
รอบแรก
ยอดรอบแรกยังไม่เท่าไหร่นะคะพี่หนุ่มแม่พอมาเจอแบบรอบสองก็ยังแบบอุ้ยตอนรอบสองอ่ะหนูพีคมากเลยค่ะหนูขายวันนึงอ่ะจากแบบคนไม่เคยขายได้ขนาดเนี้ย หนูขายจนแบบหนูเฟี้ยงจานเฟี้ยงหม้อเลยอะค่ะคือหนูไม่ไหวแล้วคือแบบเหนื่อยแบบเฮ้ยแบบไม่ไหวแล้วนะเธอทะเลาะกับแฟนทุกวันเลยขายดีก็ทะเลาะกัน ลูกหนูก็แบบ เชื่อป่ะคะลูกหนูยิ่งกว่าทาสอีกอะค่ะจริงๆอันนี้
ลูกมาช่วยใช่ไหมลูก
จริงค่ะลูกแบบว่าทุกอย่างจริงๆอ่ะลูกหนูสองคนหนูทุกคนที่บ้านจะบอกเสมอเลยว่าหนูอ่ะ แย่เรื่องอื่นแต่หนูโชคดีเรื่องลูก เรียนเก่ง 4.00
ช่วยงาน
3.98 ช่วยงานไม่เคยเลยนะคะไม่เคยบ่นแบบถึงเขาจะบ่นก็บ่นตามภาษาเด็กอะค่ะ
เลี้ยงลูกยังไง
ใช่ค่ะ
แล้วยังไงมันกระทบรอบสามนี่ใช่ไหมเค้ก
มากระทบจากยอดต่ำสุดคือ 6,000 นะคะสูงสุดพีคสุดคือแบบประมาณ12,000 ถึง 20,000 ได้มารอบ3เนี่ยค่ะพีคสุดคือขายได้วันละพัน700มั่ง600มั่งบางวันแบบทำออกมาแล้วแบบแจกอะค่ะแจกอย่างเดียว จริงค่ะหนูปิดร้านมาตั้งแต่เดือน วันที่3 มกราค่ะหนูเพิ่งกลับมาเปิดร้านแบบจริงๆจังๆเนี่ยค่ะวันที่1 กันยา
แต่หนูบอกว่าหนูใจดีไม่หวงสูตรด้วย
ค่ะ
หนูเอาสูตรให้คนอื่นไปหากินได้เลยอันไหนอะสูตรอันไหน
สูตรเนี่ยค่ะกุ้งดองกับแซลมอนดอง
ไม่กลัวเขามาแย่งลูกค้าเราเหรอลูก
จากใจเลยนะคะหนูคิดว่าแบบตอนนี้มันเป็นสภาวะที่เราต้องช่วยเหลือกันนะคะมันห่วงนั่นห่วงนี่มันไม่ได้อะค่ะเพราะว่าหนึ่งอย่างน้อยเราไม่ได้ดีตลอดแล้วเราก็ไม่ได้แย่ตลอดถ้าเราให้สูตรเขาไปเผื่อว่ามันเป็นบุญนะคะอย่างน้อยก็ยัง
เราก็เคยลำบากอะเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้คนที่ได้สูตรไปน้องเมย์ค่ะน้องเมย์ฝากขอบคุณมาด้วยไหนแม่อยู่ไหน
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่เค้กด้วยนะคะ ก็ยอมรับว่ารู้สึกดีมากที่แม่เค้กไม่หวงสูตรตัวเองเลย บอกทุกอย่างทุกขั้นตอน รู้สึกดีมากเลยค่ะที่แบบเขาไม่คิดเงินเราไม่อะไรคือให้ด้วยใจ พอแม่บอกมาลูกค้าติดใจรสชาติแม่ทั้งนั้นเลย ก็คือสั่งไปก็จะสั่งอีก ชื่อร้านเมย์ก็คือไข่มอนทอดก็จะรู้จักในระดับหนึ่งของคนย่านรังสิตแม่เค้กอะเมย์รู้สึกดีกับเขาแล้วแม่เค้กเป็นคนที่น่ารัก ตั้งแต่ที่เคยอยู่ห้างด้วยกันแล้วทำกับข้าวมาเผื่อแผ่ตลอด มีอะไรก็จะคอยสอนเราตลอดนะคะก็นับถือเหมือนแม่คนคนหนึ่งเลยค่ะ
โอ้
ยน้องเมย์ขอบคุณนะคะ
ได้บุญจริงๆ
เห็นบอกว่าน้องเมย์ตอนนี้ขายดีเลย
ใช่ค่ะจะบอกว่าเขาขายดีกว่าหนูอีก
นั่นเรายิ่งต้องดีใจเนาะ
ใช่
ได้บุญนะส่ง
เขาได้ที่ดีได้จังหวะดีเนาะ
ก็อย่างเมื่อกี้นี้พี่ทีมงานถามแฟนก็บอกว่าเพี้ยวสูตรไปเลยครับ เอาไปทำเองช่วงนี้เศรษฐกิจอย่างเงี้ยค่ะ ช่วยกันดีกว่าค่ะ
สู้ไปด้วยกัน
สู้ไปด้วยกันเนาะ
ใช่
วันนี้เค้กก็มายืนอยู่ในรายการเราแล้วเนาะเค้กรู้สึกไงบ้างคะลูก
ดีใจมากค่ะพี่วันแรกที่แบบว่าทีมงานโทรไปนะคะ หนูอ่ะขายของอยู่ตรงโต้รุ่งอะค่ะ ฝนตกหนูขายอะไรไม่ได้เลยทีมงานโทรไปหนูแบบหนูอึ้งอะแล้วหนูก็ร้องไห้ร้องร้องร้องอย่างเดียว คนแถวนั้นเขาก็มองเป็นอะไรเค้กเป็นอะไรเป็นอะไรอีกแล้วไบโพล่าหรอบอกเปล่าเขาโทรมาแล้วเขาโทรมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบคุยคุยคุยเสร็จปุ๊บร้องไห้อะค่ะ คือแบบมันดีใจอะค่ะ แล้วด้วยส่วนตัวคือแบบชอบดูเทปย้อนหลังพวกพี่อยู่แล้วอะแล้วแบบหนูอะปลื้มทุกคนเลยค่ะ
เค้กรู้ไหม
พิธีกร
คนที่ส่งเรื่องราวของเค้กมาก็คือเจดารานะ
เจ๊ดาราเป็นคนส่งเรื่องราวมา แล้วก็เล่าเรื่องเค้กให้ฟังว่ามันมีเจ๊เค้กนะ ที่ตั้งใจทำมาหากินลุยมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเจ๊ดาราเคยคุยกับหนูยัง
เคยแล้วค่ะ
เห็นไหม
นั่นก็แบบขอบคุณเขามากๆเลยค่ะ น้องก็แบบน่ารักอะค่ะ คือถึงแบบเค้กออกไปอยู่ข้างนอกแล้วอะเขาก็ยังแบบคอยโทรหาโทรแบบพี่เป็นไงพี่สบายดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแบบพี่สาวเขาเองอะก็น่ารัก เพราะว่าเคยช่วยเหลือ ดีมากๆค่ะ ดีทั้งบ้านเลย
เราช่วยเหลือเขาเขาก็ช่วยเหลือเราเนาะต่างคนต่างเคยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
มารายการของเราแล้ว ถ้าเราอยากจะไปอุดหนุนหนูหรือว่า
ไปได้ที่ไหนหรือยังไงทำยังไงเค้กจ๋า
ร้านเค้กนะคะจะอยู่ติดกับร้านหนังสือดอกหญ้าค่ะ อยู่ตรงข้ามกับวัดทองพุ่มพวง ถ้าเกิดสมมุติว่าพี่ๆขับรถไปจากกรุงเทพอะนะคะ ตรงไปเสร็จปุ๊บข้ามทางรถไฟ แล้วก็ผ่านสี่แยกไฟแดงป้อมตำรวจ ข้ามสะพานแม่น้ำป่าสัก มองขวามือไว้เลยค่ะ อยู่ตรงยูเทิร์นกลับรถพอดีเลยตู้เหลืองๆค่ะร้านยำแหลกพร้อมค่ะ
ยำแหลกพร้อมชื่อเขาสะใจไหมอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะคะ วันนี้ขอบคุณเจ๊เค้กค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เราขึ้น เบอร์ให้เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมค่ะจริงๆ ถ้าผ่านไปช่วงนี้ก็คลายล็อกบ้างแล้วนะคะ ไปแวะเวียนไปเยี่ยมเยียนกันเนาะถามถึงกันแวะชิมของอร่อยๆราคาน่ารักน่ารักค่ะ
แล้วช่วงหน้านะคะเรามีโอ้โหสุดหล่อค่ะที่กาลเวลาไม่สามารถทำอะไรเขาได้เลยสักครู่ค่ะ
เดียวค่ะ เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะเรามาอยู่ตรงนี้5 คน
คุณแม่คะเดี๋ยวค่ะ
ถึงจังเลย
คุณแม่จะเปิดรายการเหรอคะ
ค่ะ
ยังเปิดไม่ได้นะคะมีคนบางคนหายไปค่ะคุณแม่
อะไรนิ้วอะไรไหนอะ
นู่นไงคะคุณแม่ดูอะไรน่ะอะไรอ่ะเคลียร์กันใหญ่เลย
จะเชยคาง
แล้วแม่ส่งนิ้วมา
จะเชยคางนี่เชยคาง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 
สวัสดีค่ะ
อะไรคะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
พี่อยู่ตรงนู้นค่ะ
จ้า
ทำไมคนเขาจะจูจีกันคุณก็
เดี๋ยวมาเปิดรายการก่อน
เปิดรายการก่อนเหรอ
วันนี้ต้อนรับหนุ่มหล่อรุ่นใหญ่ของเรานะคะอาหมูดิลกค่ะ
สวัสดีครับ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
หนุ่มหล่อ
หล่ออมตะ
รุ่นใหญ่ แต่คุณผู้ชมฟังก่อนนะ วงเล็บอายุทำอะไรอาหมูไม่ได้
จริง
โอ้ยทำได้ฮะ
อาหมูเอาจริงๆเอาตัวเลขจริงๆอยากรู้ตัวเลขจริงๆเท่าไหร่
เอาพูดถึงปีหน้านะปีหน้านี่พูดแล้วตกใจเลยปีหน้าจะ66อ่ะ
เบิ้ลเหรอ
ใช่เลขเบิ้ล
เลขเบิ้ลนะเขาให้หวยกันนะ
เฮ้ยแกว่า
แต่เห็นอาหมูออกกำลังกายทุกวันนะคะภายในดูแลยังไงเอาภายในก่อน
มันมีความตั้งใจที่จะดูแลร่างกายคือเราอ่ะเรามีบ้านสวย เรามีรถสวยใช่ไหม ร่างกายเราล่ะ บางทีเราก็ลืมนะเรามัวแต่มองสิ่งรอบตัวเราต้องอยู่กับร่างกายเนี่ยไปตลอดชีวิตของเรา ฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมีความคิดว่าเฮ้ยเราอยากจะอยู่กับร่างกายของเราเนี่ยให้ดีที่สุดให้มีคุณภาพดีที่สุดส่วนหุ่นหรืออะไรเนี่ยเป็นเรื่องของผลพลอยได้ไม่ต้องไปสนใจมันมากหรอกแต่เอาให้ลมหายใจเราให้ความรู้สึกของเราที่มีแต่ตัวเราเองเนี่ยดีในการออกกำลังกายดูแลตัวเองมาตลอด
ดูแลข้างในแล้วข้างนอกเนี่ยถ้าไม่ดูแลเสริมกันเนี่ยข้างในอย่างเดียวมันก็เอาไม่อยู่นะคะอาหมูค่ะ
ใช่ครับคือต้องบอกว่าคนเราอะนะครับต้องบอกว่าอายุมากขึ้นสุขภาพไม่มีคำว่าดีขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเราอะนะครับไม่หันมาใส่ใจดูแลตัวเองนะครับผลลัพธ์มันแตกต่างกันเลยนะครับระหว่างการปล่อยปละละเลยกับการดูแลตัวเองอย่างเรื่องผิวหน้าอย่างที่หนูแหม่มพูดนะครับผิวหน้าหมูมาถึงวันนี้นะครับ ย้อนหลังไปเมื่อสักประมาณ2 ปีที่ผ่านมาก็ไม่ใช่แบบนี้เนี่ยลองย้อนไปดูสิภาพแรกจะเห็นได้เลยเห็นไหมครับ เขาคือหมองคล้ำอ่ะนะครับแห้งกร้าน
อันนั้น
ดูโทรม
อาแปะที่ไหนคะน่ะ
อาแปะเลยเหรอ สภาพผิวพรรณก็จะเป็นเยี่ยงนั้นนะครับอ้าวและอีกภาพหนึ่งอันนี้ถ่ายเองเลยนะครับเพราะว่าเฮ้ย ผิวหน้าเราไปถึงขนาดนั้นนะเหรอริ้วรอยตามวัยเข้ามาเต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นหน้าผากนะครับใต้ตาร่องแก้มตีนกานะครับคือแบบมันทยอยมาเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็มันแก่ ทีนี้พอเราเห็นตัวเองในกระจก มองเห็นตัวเองแบบนั้นน่ะ เราก็ถามตัวเองอะเฮ้ยแก่แล้วเนี่ยจะปล่อยให้แก่ไปเลยเหรอหรือว่าเราจะ หันมาปรับตัวเองให้มันดูดีอันนี้มันขึ้นอยู่กับเราละนะครับก็โชคดีฮะวันหนึ่งไปเจอน้องปุ๋ยนิทัศน์ น้องปุ๋ยนิทัศน์ก็แนะนำเซรั่มไตรลาจีน่ากระปุกแดงๆแบบเนี้ยต้องบอกว่าตอนแรกเนี่ยไม่เชื่อเขา นะครับไม่คิดจะใช้เพราะว่าไม่รู้จักนะครับก็เลยงงๆอยู่เอายังไงดีเอากลับไปบ้านปรากฏว่าไฮไลท์อยู่ตรงที่ว่าลูกสาวและภรรยาเนี่ยเป็นลูกค้าของเซรั่มไตรลาจีน่าเขาใช้กันอยู่แล้ว
จุดใต้ตำตอเลย
เราก็ไม่รู้นะครับแล้วเขาบอกว่าเซรั่มแบรนด์นี้ อยู่ในตลาดมา10 กว่าปีแล้วขายดีต่อเนื่องมานะครับเชื่อถือได้ก็ใช้เลยคุณผู้ชมครับนี่คือเซรั่มไตรลาจีน่าเนื้อเซรั่มเขาเนี่ยเข้มข้นนะครับเห็นไหมฮะ แต่ทว่ามันไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะครับก็ซึมง่ายแล้วก็อ่อนโยนต่อผิวด้วยสำคัญก็คือวิธีใช้นะครับง่ายมากเลย เช้าก่อนนอนเช้าก่อนนอนง่ายไม่ต้องจำเยอะ
ก็หลังจากลองแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับช่วงแรกที่ใช้เนี่ยทาก่อนนอนเนี่ยพอตื่นนอนมาตอนเช้าเนี่ยนะครับ หน้ารู้สึกว่านุ่มก็เลยติดใจใช้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆแล้วตอนนี้ไปเรื่อยๆเลยหมดไปสัก3กระปุกนะครับทีนี้แหละครับผลลัพธ์ชัดเจนเลยทีนี้ไม่ว่าจะเป็นใต้ตานะครับร่องแก้มตีนกาใดๆแลดูเบานะครับแลดูจางคือแลดูโอเคเลยนะครับก็ต้องบอกว่าพอใจมากๆเลยนะครับสำหรับผิวหน้าเพราะว่ามันแตกต่างกันนะครับระหว่างการปล่อยปละละเลยนะครับกับการหันมาใส่ใจดูแลนะครับวันนี้คุณผู้ชมที่ดูไตรลาจีน่ามาแล้วหลายครั้งแต่ว่ายังไม่เคยเปิดใจลองวันนี้เชื่อหมูนะครับเพราะโปรโมชั่นที่จัดมาให้วันนี้เนี่ยนะครับนานๆมาทีนะครับรายการหนูแหม่มเนี่ยนะครับโปรไม่ดีได้อย่างไร นะครับ
จัดมา
คุณผู้ชมนะครับเงินเดือนยังไม่ออกไม่เป็นไรนะครับหรือการเงินตอนนี้ยังไม่พร้อมไม่เป็นไรครับกดโทรจองไว้ก่อนได้นะครับที่1577นะครับหรือ LINE แอดไตรลาจีน่าเราจะเปิดให้200 สายคุณผู้ชมได้แบบนี้นะครับไตรลาจีน่า1กระปุกใหญ่ ให้อีก1กระปุกใหญ่เป็น2แล้วนะครับและยังได้เซรั่มขนาดพกพาแบบนี้อีก2และยังได้หน้ากากผ้านะครับอย่างดีเลยทั้งหมดเนี่ยรวมแล้ว5ชิ้น 7,800 บาทคือราคาเต็มแต่จ่ายเพียง 2,900 บาทเท่านั้นเองนะครับโปรนี้ใช้ได้3เดือนครับเฉลี่ยตกวันละไม่ถึง35 บาทเท่านั้นเองนะครับโทรได้เลยครับที่1577อย่างที่บอกนะครับเรื่องเงินเอาไว้ที่หลัง จองเอาไว้ก่อนครับที่ 1577 ก็ต้องบอกว่าเมื่อสักไม่นานมานี้เองก็ไปงานเลี้ยงรุ่น เจอเพื่อนๆในรุ่นราวคราวเดียวกัน
เป็นไงมั่งคะ
โอ้โห สนุกมากเลย มาถ่ายรูปกันใหญ่เลย ตอนถ่ายรูปก็ไม่คิดอะไรนะครับ แต่พอส่งรูปมาให้ดู อ๋อ นี่แหละคือผลของการดูแลตัวเองของเรานะครับ ก็ต้องบอกว่าเพื่อนๆอยากได้โปรนี้มาก เพราะว่าโปรนี้เป็นโปรที่ขายดีที่สุด ในบรรดา 200 สายแรกเนี่ยนะครับ เพราะว่าใกล้จะเต็มแล้วนะครับ ขอเผื่อเพื่อนอาหมูหน่อยนะครับ ขอเผื่อเพื่อนหน่อยอีก 100 สายนะครับ เพราะว่าใกล้จะเต็มแล้ว 200 สายแรกนะครับ รีบโทรเข้ามาได้เลยครับที่ 1577 หรือว่าไรแอดไตรจีน่านะครับไตรจีน่า 1 กระปุกใหญ่แบบนี้นะครับ ให้อีก 1 กระปุกใหญ่ และยังได้เซรั่มขนาดพกพาเป็นเซรั่มล้วนๆเลยนะครับ แล้วยังได้หน้ากากผ้าทั้งหมด 5 ชิ้น 7,800 แต่จ่าย 2,900 บาทเท่านั้นเองนะครับ นอกจากอาหมูแล้วนะครับ คนในวงการบันเทิงนะครับ การันตีผลลัพธ์ในการใช้เลย คุณปานธนพรนะครับ คุณบุ๋มปนัดดานะครับ คุณกิ๊กมยุรินทร์คุณนีโน่ คุณปุ้ยนะครับ คุณคิมนะครับ ทุกคนเนี่ยใช้จริงนะครับ ถ้าไม่ใช้จริงอย่างอาหมูเองเนี่ยไม่ใช้จริงก็ไม่กล้ามาพูด ไม่กล้ามาการันตีให้เสียชื่อนะครับ จองก่อนครับที่ 1577 ต้องรีบแล้วนะครับ ต้องรีบครับ 1577 หรือว่าแรดตาราจีน่านะครับ 1 กระปุกใหญ่ ให้อีก 1 กระปุกใหญ่ ให้ขนาดพกพาแบบนี้อีก 2 และยังได้หน้ากากผ้านะครับ ทั้งหมด 7,800 บาท จ่าย 2,900 บาทเท่านั้นเองนะครับ เฉลี่ยใช้ได้ 3 เดือนเฉลี่ยตกวันละไม่ถึง 35 บาทเท่านั้นเองนะครับ โปรทั้งหมดในวันนี้ส่งฟรี รูดบัตรก็ได้ด้วยนะครับ โทรไปจองไว้ก่อนได้เลยนะครับพร้อมเมื่อไหร่ก็ค่อยจ่ายเก็บเงินปลายทางก็ได้นะครับ ส่งฟรีนะครับ รูดบัตรก็ได้นะครับ โทรไปได้เลยครับที่ 1577 นะครับ ไล่เลยครับวันนี้
ถือว่าตอนนี้กลายเป็นว่าดูแลกันทั้งครอบครัวด้วยไตรลาจีน่าไหมคะอาหมูคะ
แน่นอนครับ แน่นอน
ทั้งอาหมูเองทั้งลูกสาวทั้งภรรยาเนาะตอนนี้
ทุกคนใช้ ทุกคน
ใต้ตำโตน่ะ
ก็คือทั้งหมดที่พูดมาใช้จริงคุณผู้ชมค่ะถ้าบุคคลเหล่านี้ที่เอ่ยชื่อมาไม่ได้ใช้จริง ๆ ไม่มีทางเอามาพูดแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเชื่อได้ค่ะ 1577 โทรเลยค่ะ วันนี้ขอขอบคุณไตรลาจีน่าและขอขอบคุณอาหมูดีหลกค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ค่ะมาค่ะ
คำคมไหมคะ
มีสักนิดก็จะดี
จัดให้ผู้ชายของคุณ
ระฆังดังเพราะคนตีจ้ะ
จ้ะ
ถ้าอยากได้ผู้ชายดีๆเงินในบัญชีน่ะต้องมีตังค์
อันนี้คมอันนี้คม
อันนี้คมไว้
อันนี้คมอันนี้คม
เอาไว้กลับมาพบกันใหม่นะคะ จันทร์ถึงศุกร์นะคะ เวลาบ่าย2 โมงตรงทางช่องวัน31วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใคร ถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ